สวัสดีครับ เย็นพี่น้อง ชาวนาทั้งประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกผมนิยมช่างพินิจ ผู้สมัครสสเขต 4 จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอบางระกำอำเภอบางกระทุ่มตำบลท่าโพตำบลทุ่งงามในเขตพื้นที่ของอำเภอเมือง พี่น้องครับโค้งสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมอยากจะเรียนให้พี่น้องทราบ ผมมีความมุ่งมั่นจริงๆ ที่จะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้อง โดยเฉพาะ2 ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าปัญหา ของราคาข้าว เสียดายที่ผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในสภา แต่วันนี้ถ้าเราจะแก้ปัญหาของพี่น้องชาวนา ที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนได้นั้น พี่น้องชาวนาจำเป็นอย่างยิ่งครับ ต้องมีพรบข้าว พรบข้าวง่ายๆก็คือกฎหมายฉบับหนึ่ง ที่จะมาคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของพี่น้อง ชาวนา ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล กฎหมายฉบับนี้ จะคุ้มครอง โดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนการผลิตก็ดี เรื่องของการกำหนดราคาขายก็ดีเป็นหลักคำประกันว่าพี่น้องทำแล้ว ไม่ขาดทุน เพราะฉะนั้นเองนะครับผมอยากเรียนว่าพี่น้องครับ พี่น้องที่มีญาตินะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอบางระกำบางกระทุ่มตำบลท่าโพตำบลทุ่งงาม ฝากบอกนะครับ ช่วยกันมีเข้ามามีส่วนร่วมนะครับโดยการฝาก พิจารณาผมให้โอกาสผม ที่จะเข้าไปทำหน้าที่ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ให้เกิดขึ้น แล้วก็จะอยู่ กับพี่น้องชาวนาชั่วลูกชั่วหลาน แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับ คงเหลือเวลาสั้นๆเนี่ย ก็จะฝากบอกว่าผมนิยมช่างพินิจนะครับ เบอร์ 3บัตรสีเขียว บัตรสีชมพู เบอร์37หรือกาเบอร์37นะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับ เราจะ ช่วยกันครับผลักดันกฎหมายฉบับนี้ที่จะคุ้มครองพี่น้องชาวนาให้นำไปสู่ถึงความยั่งยืน แล้วพี่น้องชาวนา ก็จะอยู่อย่างยั่งยืน ตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ